การแข่งขันเจ็ตสกีโปรทัวร์ประจำปี 2563 แม้อยู่ในสถานการณ์ที่ทุกคนต้องเฝ้าระวัง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดจากไวรัสโควิด -19 แต่นักกีฬาและทีมงานทุกคนต่างร่วมมือร่วมใจฝ่าฟัน จนการจัดการแข่งขันประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี สนามเปิดฤดูกาลที่จังหวัดนครราชสีมา อุทัยธานี ประจวบคีรีขันธ์ และสนามชิงชนะเลิศ ณ ท้ายเกาะเลควิว จังหวัดปทุมธานี กว่า 4 สนาม การต่อสู้ของนักเจ็ตสกีไทย เพื่อชิงความเป็นหนึ่งบนพื้นน้ำมันไม่ง่ายเลย การผสมผสานความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของนักกีฬาและทีมงาน ที่ต่างมุ่งมั่นเต็มที่ผ่านอุปสรรคมากมาย ความท้อแท้ ความผิดหวัง เพื่อความเป็นที่หนึ่ง และสร้างอีกประวัติศาสตร์ของวงการเจ็ตสกีไทย ขอต้อนรับเข้าสู่ พิธีมอบรางวัลแชมป์ประจำปี รายการเจ็ตสกีโปรทัวร์ 2563
1 2 3ครับชูถ้วย